สวัสดีครับ ห่างหายไปนานกับ YouTube นะครับ วันนี้ก็ มีพระเครื่องนะฮะมาให้ชมกันครับพี่ๆ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ครับ มือใหม่ครับพี่ นะลองเอาพระมาทำคลิปให้พี่ชมนะครับเผื่อใครชอบอะไรก็ แบ่งปันกันได้ นะครับ ไม่รีรอเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวจัดเลยดีกว่านะฮะ พระองค์แรกครับ พระกริ่ง นะฮะกริ่งกลางวัดบางหอย นี่ครับวันณะเหลืองอมเขียวครับ ตามซอกมีผิวไฟ นะฮะ พระกริ่งกลางนะครับหลวงพ่อจาดนะฮะ1 ใน 5เสือจาดจงคงอีนะฮะ นี่ พระกิ่งกลางหลวงพ่อจาดวัดบางหอย นะครับ องค์นี้สวยมากๆครับพี่ครับ นี่พระกิ่งกลางวัดบางหอยนะฮะ พระอยู่ในฟอร์มที่สวยเลยผิวพรรณสวยผิวไฟขึ้นตามซอกเลยครับ นะ มีเม็ดแร่ฝัง นะครับ นี่ เบสิกพระหล่อเลยครับนะพระกริ่งกลางวัดบางหอยนะครับองค์แรก นะครับ องค์ที่สอง ไม่รีรอเลยนะครับพี่ทำแบบรวดเร็วกระชับฉับไว เป็นพระหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์โบราณ องค์นี้มีลงหนังสือนะครับเล่มมาตรฐานนะฮะ เขาเรียกว่าพิมพ์ ฐานบัว5เม็ดนะฮะ โบราณยุคต้นพิมพ์ใหญ่ นะครับเป็นเนื้อชิน นะฮะ องค์นี้ผมทำตลับเงินมา กะว่าจะคล้องใช้เองครับเพิ่งทำตลับเสร็จเลย นี่เนื้อชินดูง่ายๆนะฮะ ไม่ค่อยได้เจอครับพิมพ์นี้ ทำตลับปิดหลังมาอย่างสวยเลยแกะลายมานะครับ ต่อมาก็เป็น พระปิดตาในดวงใจของ คนเล่นคนชอบพระทุกคนนะฮะ พระปิดตาห้าเหลี่ยม กรมหลวงชุมพรนะครับ พระปิดตาห้าเหลี่ยมกรมหลวงชุมพรพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ชลูด นะครับเอ้ยเป็นพิมพ์ต้อนะฮะเป็นพิมพ์ต้อขออภัย เป็นพิมพ์ต้อนะครับ นี่ พระปิดตานะครับห้าเหลี่ยมนะครับกรมหลวงชุมพรพิมพ์ต้อนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็หลวงปู่สุขต่อเลยแล้วกันไหนๆก็มาหลวงปู่สุขแล้วอันนี้เป็นพิมพ์ หัวหาด นะครับ นี่ตะกั่วนุ่มๆเลยครับนะพิมพ์วัดหัวหาด นี่ครับ แขนหักศอกนะฮะ อันนี้พิมพ์วัดหัวหาดแขนหักศอก พระหนึบๆนุ่มๆนะฮะดูง่ายๆนะครับ วัดหัวหาดแขนหักศอก แล้วก็สุดยอดเครื่องรางสายหลวงปู่สุขนะครับที่หายากกว่าตะกรุดของท่านอีก อันนี้คือประคำมือนะฮะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะฮะนี่ผู้เต็มๆนะครับ หัวขุนเนี่ยเป็นงอนะฮะลงรักนะครับลงรักปิดทอง นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยได้มาสมบูรณ์มาก นะฮะ เก็บได้สมบูรณ์มากไม่ฉีกไม่ขาดไม่อะไรเลยครับ แล้วดูฮะ รักเนี่ยเป็น100 ปีครับพี่ครับ ดูง่ายดีจังเลยครับพี่ นะประคำมือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเมฆสิทธิ์วัดอนงนะครับพิมพ์ชินราช เมฆสิทธิ์วัดอนงพิมพ์ชินราชนะครับ นี่ เรือใหญ่ๆดูง่ายนะครับ ผิวนี่เขียวปีกแมลงทับนะครับเบสิกวัดอนงเลยนะฮะมีสนิมตากุ้งขึ้นนะฮะอมแดงๆนะครับเมฆสิทธิ์วัดอนงพิมพ์ชินราช ต่อมาก็จะเป็นพระปิดตา หนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตาครับพระปิดตาที่มีอายุมากที่สุดในประเทศไทย อันนี้เขาเรียกว่าปิดตากรุท้ายย่านพิมพ์กบ นะครับ พระปิดตากรุท้ายย่านพิมพ์กบ นี่ฮะ จัดว่าเป็นพระหายากครับนะเป็นปิดตาที่หายากมากๆนะครับ ระหว่างวัดทองกับท้ายย่านเนี่ยท้ายย่านหายากกว่านะครับนะ นี่ครับปิดตาวัดท้ายย่านนะครับปิดตากรุท้ายย่าน นะครับยินดีแบ่งปันทุกอย่างนะครับที่อยู่หน้าไลฟ์ อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มวัดท้ายน้ำนะครับปี 2481 นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำปี 2481 นะฮะ ก้นมีโค้ดครับ นี่ครับ หลวงพ่อเงินอาจารย์ชุ่มนะครับวัดท้ายน้ำ นะฮะถือว่าเป็นรูปหล่อ ยอดนิยมนะครับของหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งราคายัง ห่างจากพิมพ์นิยมเยอะยังจับต้องได้นะฮะ หลวงพ่อเดิมท่านมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับรูปหล่อรุ่นนี้นะฮะเป็นรูปหล่อที่น่าใช้ครับพี่
เราอยู่
เป็นรูปหล่อที่น่าใช้ครับ เป็นรูปหล่อที่น่าใช้ครับพี่ครับ วันนะนี่ เป็นเนื้อทองผสมนะครับอันนี้จะมีพายเงินตามซอกนะฮะ พระองค์นี้ดูง่ายมากครับพี่ครับนะใครหาอยู่ไม่ควรพลาดครับผิวพรรณสวย 100% นะฮะ ต่อมาก็เป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านพิมพ์กลาง ปี 2497นะฮะ ต่อมานะครับเป็นพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดปี 2497นะฮะ องค์นี้มาพร้อมบัตรรับรองพระแท้นะครับท่าพระจันทร์ นี่ บัตรของเฮียหมึก นะครับ เนื้อว่านพิมพ์กลางปี 2497นะฮะรุ่นยอดนิยมของหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ฮะ เนื้อว่านแบบบึกๆเลย นะครับ องค์นี้มีฟิล์มเอ็กซเรย์มาให้ด้วยนี่ฮะบัตรอยู่นี่ นะครับ เนื้อว่านปี 97มีฟิล์มเอ็กซเรย์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระองค์นี้ นี่ครับ ไม่หักไม่ซ่อมเดิมๆครับพี่ๆครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ มาพร้อมบัตรรับรองพร้อมฟิล์มเอ็กซเรย์แบบนี้อุ่นใจได้ครับพี่ ต่อมาเราไปเครื่องรางกันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นแม่นางกวัก หลวงพ่อเดิมนะฮะ ปีไก่ นี่ ศิลป์แบบนี้หายากมากครับพี่ นะแกะเป็นรูปหัวใจนะครับแล้วก็เป็นแม่นางกวักขี่ไก่ แบบนี้ฝีมือช่างเชิงช่างสมัยก่อนเนี่ยสุดยอดมากครับ นะ แกะด้วยมือครับอันนี้ดูง่ายจริงๆนะฮะ แล้วก็ยอดนิยมของหลวงพ่อเดิมก็ต้องเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ สิงห์สามขวัญปากเจาะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆผมได้มาบ้านๆเลยครับพี่นะอาจจะมีชำรุดนิดๆหน่อยๆตามกาลเวลาครับพี่ครับ แต่ตัวนี้บอกเลยใครหาไว้ห้อยไว้บูชาเนี่ยเป็นสุดยอดเครื่องรางมหาอำนาจเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่ครับ นี่ฮะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มาเครื่องรางอีกสักรายการนะครับ อันนี้เป็นลิง ผมดูเป็นหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะครับ ซึ่งดูง่ายมากๆฮะ นี่ครับ เก่าบึกเก่าบึก นะฮะ เก่าบึกเลยนะครับลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว นะฮะจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ก็สุดยอดแห่ง ไม้แกะในประเทศไทยก็ต้องยกให้หลวงพ่อดิ่ง นะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นพระกรุนะครับพระสุพรรณยอดโถนะฮะ พระสุพรรณยอดโถวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับพระองค์นี้สวยเลยนะครับติดที่2งานสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดขอนแก่น นะครับส่งประกวดแล้วได้ที่2นะครับพระฟอร์มสวยเลยครับพี่ๆครับใคร เป็นนักเลงเก่าพระกุเนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับพี่ครับนะ ได้ที่2มานะครับ ที่งานสมาคมนะฮะใบประกาศอยู่นี่ นะครับพระดูง่ายๆนะฮะที่เซ็นงานใหญ่ที่เซ็นทรัลขอนแก่น นะครับนี่ครับ นะงานตำรวจภูธรภาค 4นะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดครับ ต่อมาก็ จะเป็นตาปั๊มสมัยก่อนนะฮะปิดตาหงสมัยยุครัชกาลที่5ครับ เป็นงอครับนี่ ของโบราณนะฮะใครชอบแบบนี้ก็จัดไปครับพี่ครับ โอเคครับงั้นยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับใครอยากได้อะไร โทรที่เบอร์ 096-287-5712 นะครับ โทรที่เบอร์ 096-287-5712 หรือแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้ให้นะครับขอบพระคุณครับพี่ๆที่มารับชมไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ